สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงทั่วไปนะคะของชาวราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มีนาคมถึง 15 เมษายนนะคะ เป็นธาตุน้ำนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน ผู้ชายคนนี้ยังเป็นเด็กหนุ่มอยู่ ยังอายุไม่เยอะ ยังมีความคึกคะนองอยู่ ยังมีความเอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็หนุ่มชาวราศีมีนเนี้ยเทียบกับราศีมีนของเดือนตุลาไม่ได้เลยนะคะ การตัดสินใจหรือว่าการใช้ชีวิต เขาจะใช้ชีวิตอย่างประมาท ในปักพฤศจิกาเนี่ยนะคะ เขาได้ตัวตน7ดาบ 7ดาบเนี่ยมันหมายถึง ใช้ชีวิตเสี่ยง แล้วก็เลี่ยงความผิด ทำสิ่งผิดกฎหมาย โลภหลอกลวงต้มตุ๋น ความอับอายขายขี้หน้า แล้วก็ต้องหนีไปจากตรงนี้ค่ะ อาจจะแบบว่าไม่อยากให้ใครเห็นหน้าฉันละในช่วงนี้ฉันขอพักก่อนหยุดก่อน เพราะว่าทำสิ่งที่ไม่ดีไว้แล้วโดนจับได้ อย่างนี้ค่ะ เป็นอย่างนี้เลย ซึ่งจะเทียบกับชาวราศีมีนในช่วงเดือนตุลาไม่ได้เลยนะคะ ราศีมีนในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษและเป็นผู้กล้า ในราศีแต่ละราศีมีทั้งดีและเลว แล้ววันนี้เรามาอ่านคนที่ใช้ชีวิตอย่างประมาท และใช้ชีวิตเลินเล่อ แล้วก็ใช้ชีวิตคิดว่าตัวเองแน่ที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้คุณอาจจะยังเป็นโสด หรือคุณอาจจะมีแฟนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้แต่งงานแบบเป็นเรื่องเป็นราวหรอกค่ะ อันเนี้ยอาจจะต้องหลบไปสักพักหนึ่งนะคะ ตัวตนของเขาเป็นเช่นนี้นะคะ ตัวตนของชาวราศีมีนเนี่ยนะคะ เจ้าชะตาเขาได้7ดาบ หมายถึงการเลี่ยงความผิดทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง สิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบเนี่ยได้2เหรียญถ้ามันเป็นเรื่องการเงินนะคะ คุณก็ตั้งหน้าตั้งตาหมุนเลย หมุนเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้คุณต้องปรับชีวิตคุณให้มันมีความสมดุลตลอดเวลา ตอนนี้อยู่ในช่วงของการหมุน ผลมันเข้ามากระทบคุณ คือคุณต้องหมุนเงินแบบหมุนนะคะ หมุนมากๆเลย ก็ต้องหมุนซ้ายไปขวา หมุนหน้าไปหลังหมุน ผลมันคือเกิดจากอะไรคุณทราบไหมคะ เกิดจากคุณไม่ซื่อสัตย์นั่นเอง เนี่ยเห็นไหมคะคนเราเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเราเองและผู้อื่น สิ่งนั้นมันจะเข้ามาทดสอบเราและเขาจะติดตามเป็นจรวดเลยค่ะ เขาเรียกกรรมติดจรวดอะนะคะ ณ วันนี้กรรมที่คุณก่อไว้เนี่ย มันกำลังส่งผลกับคุณแล้วนะคะ ลองมาดูต่อนะคะว่าอะไรจะเป็นอะไรต่อไปนะคะ คือใบที่3เป็น2ดาบ 2ดาบเนี่ย มันหมายถึงการขัดแย้ง การลังเล การสับสนการพิจารณาและไต่ตอง แม้แต่ ความคิดหรือความคาดหวังของคุณเนี่ยคุณยังคิดคุณยังคาดหวังไม่ถูกเลยอะว่าคุณจะทำยังไงกับชีวิตคุณดีอะมันเป็นอย่างนี้เลยนะกับชีวิตคุณที่มีอยู่เนี่ยคุณจะทำเช่นไรคุณคิดอย่างนี้เลยนะคะ โอ้หนักนะคะเนี่ยรู้สึกว่าคุณสับสนคุณหาทางออกไม่เจออยากไปให้พ้นจากตรงนี้คนเราเนี่ย ทุกคนต้องสู้เราต้องรับวิบากกรรมของเราที่เรากระทำนะคะ คือตัวตนคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์สิ่งที่วันนี้มันมากระทบและสิ่งที่คาดหวังอ่ะมันจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดแล้วคุณจะหาทางออกเนี่ยยากมากหาทางออกอีกนานกว่ามันจะเจออาจจะ2ปีหรือ3ปีด้วยซ้ำไปแต่คุณก็ต้องหามันนะคะ มันยังไงคุณก็ต้องหามันเพราะคนเรานะถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่เราจะมีความหวังตลอดนะคะเพราะฉะนั้นออโรราก็เป็นกำลังใจให้ออโรราไม่ทราบหรอกว่าคุณจะเป็นคนดีหรือเป็นคนเลวแต่เท่าที่รู้ๆพื้นฐานของคุณมันไม่ซื่อสัตย์แล้วอะค่ะตรงเนี้ยแต่ว่าออร่าก็เป็นกำลังใจให้ไงคะเพราะคุณก็คงอายุน้อยแล้วพลาดได้อะคนเราอะ ในเมื่อมันอายุน้อยพลาดได้เราเริ่มใหม่นะคะชีวิตเรายังก้าวต่อไปได้นะคะด้วยค่อยๆก้าวค่อยๆก้าวช่วงที่หาทางออกไม่เจอมืดมนเนี่ยลองเข้าไปฟังธรรมะของพุทธองค์ก็ได้ค่ะลองฟังดูนะคะมีตั้งหลายเรื่องมีหลายบทมากเลยกับการใช้ชีวิตคุณจะได้ระมัดระวังมากยิ่งขึ้นไงคะ ต่อไปนะคะอดีตที่ผ่านมานานแล้วคุณได้ Wheel of Fortune นะคะหมายถึงความรุ่งเรืองน่าจะสัก 2-3 ปีมาละคุณเคยมีความรุ่งเรืองมีความแบบหยิบฉวยอะไรได้อย่างใจคุณหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยคือไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นชีวิตคุณพลิกขนาดนี้เลยนะคะพลิกมากเลยพลิกเป็นหน้ามือหลังมือเลยอะค่ะเพราะว่าอะไรคะ ทำผิดใช่ไหมคะ โชคดีมันไม่ได้อยู่กับเรานานนะคะถ้าเราไม่ต่อบุญมันเห็นไหมคะมันเข้าถึงเรื่องบุญกุศลตลอดเลยอะคุณคงทำหนักมานะคะคุณคงไม่ซื่อสัตย์คุณคงไม่ทำหน้าที่ที่ถูกต้องของคุณนะคะเราไม่ทราบหรอกว่าคุณทำอะไรแต่เรารู้ว่าคุณไม่ซื่อสัตย์มันก็มีตั้งหลายอย่างคุณก็ไป list เอาว่าไอ้ความไม่ซื่อสัตย์ทั้งหลายเนี่ยมันมีอะไรบ้างถ้าคุณ list แล้วเอ้ยอันนี้ไม่ใช่เราเอ้ยอันนี้ไม่ใช่เราคุณก็ตัดไปอันนี้ไม่ใช่เราเนาะไม่ใช่ราศีมีนของเราอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณ list ออกมาเฮ้ยที่พูดมาทั้ง 3-4 ใบเนี่ยเฮ้ยมันตรงกับเราเลยว่ะคุณเอาไปใช้มันแก้ไขได้ถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันไม่ตรงกับเราเลยที่เราก็เป็นสุภาพบุรุษเราก็เป็นคนดีเราก็เป็นคนมีศีลธรรมไม่ใช่คุณแน่นอนนะคะแล้วที่สำคัญเอาสิ่งตรงเนี้ยไปดูและสะกิดเพื่อนข้างๆที่เป็นชาวราศีมีน หรือนะคะเพื่อนที่เป็นราศีอื่นก็เช่นกันถ้าเขามีพฤติกรรมอย่างนี้เฮ้ยเราเคยได้ยินราศีมีนก็พูดไว้อย่างนี้เราลองบอกน้องดีกว่าก่อนที่น้องจะถลำลึกอย่างนี้ค่ะเราช่วยกันได้นะคะคนละไม้คนละมือ ออร่าเคยเตือนทุกครั้งเลยนะคะ เคยบอกเคยกล่าวทุกครั้งเลย ถ้าเราทำชั่วไว้ สิ่งนั้นมันจะกลับมาหาเรา แต่ถ้าเราทำดีสิ่งนั้นมันจะกลับมาหาเราเช่นกันช้าเร็วออร่าไม่ทราบอยู่ที่คุณ แต่ออร่าเคยเตือนทุกคลิปเลยว่า ถ้ายุคนี้นะคะ ใครทำดีคุณจะได้ดี ใครทำชั่วคุณจะได้ชั่ว ที่สำคัญคุณทำชั่วกับใครล่ะคะ ต้องถามอย่างนี้ ถ้าบังเอิญคุณไปทำชั่วกับคนที่เป็นเขาเป็นอริยะ หรือเป็นคนดี มีแต่ให้คุณต้องรับกรรมนั้นเร็วมากเลย แต่ถ้าเกิดคุณไปทำชั่วกับโจรนะคะ โจรมันสมดุลกันใช่ไหมคะ คุณต้องวัดให้เป็น คุณต้องชั่งให้ได้ คุณต้องมีเหตุและผลให้เป็น ก่อนที่คุณจะทำอะไรออกมาสักอย่าง คุณต้องยั้งคิดก่อนนะคะ ก่อนที่คุณจะทำอะไรเนี่ย คุณสำรวจลมหายใจ สำรวจตัวคุณเองก่อน ความผิดพลาดนั้นมันจะได้น้อยลง บอกพี่ตอนนี้มันพลาดไปแล้วพี่ มันถึงตอนที่พี่พูดแล้วตอนนี้น้องแก้ไขนะคะ เรามาฟังกันต่อนะคะว่าพี่จะแนะนำยังไงบ้าง ให้น้องไปแก้ไขอะไรได้มั่ง แล้วมันจะแก้ไขได้ไหม พอใบสรุปเนี่ย มันได้8ถ้วยนะน้อง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาพูดกัน หลายคลิปหลายคนเลยอะลงมาเม้น ด่าออโรรานะคะออร่า ขอบคุณนะคะที่ด่า ขอบคุณจริงๆนะคะที่ด่า เพราะว่า หลายๆท่านเลยนะคะที่ เม้นด่าออโรรานะคะออโรรารู้สึกแบบว่า ด่าได้ขนาดนี้เลยเหรอ แล้วคุณใช้ชีวิตยังไงอะเพราะฉะนั้นคุณด่าออโรรามาออโรราก็คืนกลับคุณไปนะคะ ให้คุณได้เป็นร้อยเท่าพันเท่าสิ่งที่คุณได้กระทำกับออโรราคนที่เขาเม้นดีเม้นสร้างสรรค์ออโรราให้เขาสมหวังทุกๆประการให้ปัญญาเขาเกิด ให้เขามีสติและปัญญาให้เขายับยั้งชั่งใจเป็น ส่วนคนที่เม้นด่าออโรราออโรราไม่ได้แช่งนะคะ แต่ดาบนั้นต้องคืนสนองคุณนะคะ เพราะว่าออโรราไม่ไปต่อล้อต่อเถียงกับคุณหรอกค่ะ ในราศีมีนเนี้ยเป็นราศีที่ เป็นคนไม่ซื่อสัตย์ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่คุณไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวคุณเอง วันนี้คุณต้องได้รับผลกรรมนั้นๆนะคะ ใบอดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานเนี่ย คุณเจอกับพระราชาถือถ้วย เขามีน้ำอกน้ำใจกับคุณมากเลยผู้ชายคนนี้เขาจะปลอบประโลมคุณ เขาจะคุยกับคุณในทางที่ดีในทางที่ถูก ให้ความรู้ให้ความเย็นปลอบประโลมกับคุณนะแล้วกัน ถ้าคุณร้อนมาเขาก็อาจจะคุยกับคุณดีๆ ว่าเป็นอย่างนี้นะ มันเป็นอย่างนั้นนะ เราต้องทำอย่างนี้ เราต้องใจเย็นๆอย่างนี้ คือผู้ชายคนนี้เขาเป็นพระราชาถือถ้วย เพราะฉะนั้นเขาจะโอบอ้อมอารีและรู้จริงและพูดอย่างที่แบบว่าไม่เอียงไปซ้ายไม่เอียงไปขวา คุณเพิ่งเจอเขามาไม่นานนี่เอง คนคนนี้นะคะ เขาจะพูดกับคุณแล้วเขาจะบอกกับคุณให้คุณเข้าใจว่าอะไรมันคืออะไร ให้หาเหตุและผล ให้รู้ว่าอะไรมันคืออะไร และอะไรมันควรจะมาหนึ่งก็จะมาที่สองนะคะ ก็คุณเนี่ย ได้รับความเมตตาหรือว่าผู้ที่มีน้ำใจอันดีงามมาชี้แนะคุณเนี่ยคุณก็ยังมีบุญอยู่นะคะเมื่ออดีตที่ผ่านมาไม่นานนี่เองเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆวันนี้มันคือ justice คือการตัดสินมันอาจจะมีความมันอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่ทำให้คุณเนี่ยจะต้องเข้าไปอยู่ในกระบวนการยุติธรรมสิ่งที่เร็วๆเนี่ยกำลังจะมาถึงเลย จะมาถึงแล้วมันทำให้คุณเนี่ยมืดแปดด้านเลยจริงๆมันทำให้คุณมืดแปดด้านหาทางออกอะไรไม่เจอเลยนี่ไงคะที่ออร่าบอกว่าคุณใช้บุญของคุณหมดไปแล้วเมื่ออดีต 2-3 ปีผ่านมาแล้วคุณเคยมีความสุขคุณเคยมีความสมบูรณ์แต่บุญนั้นมันหมดไปแล้วต่อไปนี้คุณจะรับกรรมนะคะกรรมที่มันกำลังตามทันเห็นไหมเนี่ยวิถีการใช้ ชีวิตอย่างประมาทคิดว่าดีแล้วมันจะดีอย่างนี้ต่อไปมันไม่ใช่นะคะเมื่อไหร่ที่ราศีมีนนะคะที่กำลังดีอยู่แล้วนะวันนี้นะคะอาจจะติดปัญหาเล็กๆน้อยๆให้ทำบุญนะคะให้ทำบุญเยอะๆทำบุญไว้เพราะเราจะไม่ได้ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ไงคะที่เราประมาทอุ้ยวันนี้เราดีอยู่แล้วโอ้โหอยู่บนกองเงินกองทองสบายครอบครัวแฮปปี้อะไรอย่างเงี้ยดีทุกสิ่งทุกอย่างวันข้างหน้าเราไม่รู้นะคะว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราเพราะมารมันทดสอบเสมอเมื่อเราเผลอไผลที่ออร่าเคยบอกนะคะเวลาคุณโชคดีคุณอย่าคิดว่ามันเป็นโชคดีให้คุณคิดว่าถ้ามารทดสอบคุณล่ะคุณทำยังเช่นไรแต่บุญกุศลเนี่ยมันจะคุ้มครองมันจะลองคุณได้นะคะเชื่อออร่าเถอะค่ะว่าออร่าเนี่ยพูดสิ่งที่คุณทำได้และคุณพิสูจน์ได้ด้วย ว่าสิ่งที่ออร่าพูดเนี่ยคือความจริงคุณลองไปทำดูสิคะหลายท่านเลยนะคะประสบความสำเร็จหลายท่านสงบจิตสงบใจตัวเองได้หลายท่านเข้าวัดทำบุญหลายท่านชวนลูกชวนหลานปฏิบัติธรรมหลายท่านสงบจิตใจก้าวเดินต่อไปพร้อมกับธุรกิจใหม่ๆเห็นไหมคะนี่ไงคะคือการที่เรียกว่าฟังแล้วมันได้ปัญญาตรงนี้ออร่าต้องพูดนิดหนึ่งของ Amazon ซึ่งออร่าเพิ่งดูโฆษณาเหมือนกันในช่องของออร่าเนี่ยนะคะ ออร่าเห็นปุ๊บโอ้โหนี่มันคือโอกาสของรากหญ้าเลยนะคะซึ่งคุณเนี่ยสามารถที่จะไปทำงานและไปศึกษาธุรกิจที่เขามีคนอยู่แล้วมีกำลังซื้ออยู่แล้วถึง300ล้านคนเห็นไหมคะ เปิดตรงให้เราเลยแค่เราเข้าไปศึกษาคลิกเข้าไปแล้วไปดูแล้วไปอบรมไปสัมมนาดูสิคะว่ามันมีอะไรบ้างแล้วนักธุรกิจต่างๆเห็นไหมคะจากประเทศไทยมีกำลังซื้อแค่30ล้านคนแต่ทั่วโลกเลย Amazon เอามารวมอยู่ตรงกลางเลยเห็นไหมคะเราขอบคุณ Amazon มากๆเลยที่ทำให้แสงสว่างอันเนี้ยมันกำลังจะบรรเจิดขึ้นในเมืองไทย นั่นคือลูกหลานของคุณทั้งหลายนะคะที่ได้เข้าไปทำงานในนั้นโฆษณาแต่ละชิ้นเนี่ยกว่ามันจะออกมาเนี่ยคุณรู้ไหมคะว่าต้องใช้คนเท่าไหร่ใช้ความคิดเท่าไหร่ ใช้กำลังเท่าไหร่แล้วกว่าจะออกมาให้คุณได้ชมภายใน10นาทีหรือ1นาที3นาที2นาทีเนี่ย เขาทำเพื่ออะไรอะคะใช่ไหมคะคุณบอกว่าอ๋อเขาก็ทำธุรกิจของเขาไงอย่าเอาลาบโง่ แล้วคุณได้อะไรจากตรงนั้นหรือเปล่าล่ะคะคุณลองเข้าไปเปิดตาสิคะไหนๆจะเป็นคนยุคใหม่แล้วเนี่ยคุณลองดูว่าอะไรมันดีกับเราเราเอาไปใช้มันจะได้พัฒนาตัวเราและเดินก้าวไปสู่วันข้างหน้าด้วยกันไงคะโอท็อปอะนะคะที่เข้ามาต่างๆเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นกล้วยไม่ว่าจะเป็นเขาทำผลิตภัณฑ์ต่างๆอะนะคะเนี่ยค่ะเขามีโอกาสที่จะไปสู่300ล้านคนเนี่ยเขามีโอกาสอันเนี้ยฟ้าเอาไว้เลยนะคะประชาชนทั่วไปออโรราเห็นโอกาสออโรราเห็นมันแล้วว่ามันมีโอกาสสำหรับทุกๆคนจริงๆแต่คุณต้องคว้ามันให้เป็นอย่าไปคิดอย่าไปสนใจว่าต้องไปอะไรต่อมีอะไรถ้าคนที่รักเรารักประชาชนเขาจะทำเพื่อเราเขาจะไม่ทำเพื่อตัวเขาเองแล้วคุณลองไปมองนะคะว่าใครที่ทำเพื่อประชาชนนั่นแหละค่ะเขารักเราแต่ใครที่ทำเพื่อประโยชน์ส่วนตนคุณจงดีลีทเขาออกไปเลยค่ะแล้วคุณก็จงจำหน้าเขาไว้ให้ดีแล้วคุณก็จงสอนลูกสอนหลานคุณไว้เลยว่าอย่าได้เอาคนพวกนี้เข้ามาต่อไปนะคะเป็นปัญหา ที่คุณอยากแก้ไขคุณได้พระราชินีถือถ้วยคือผู้หญิงคนนี้มีความเป็นแม่แล้วก็มีความสุขมีจิตใจดี มี ความสำเร็จสำหรับตัวเองอะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจบไปละ มันจบไปละอันเนี้ยสิ่งที่คุณคิดอยากจะแก้ไขกับคนเนี้ยมันจบไปแล้วมันหมายถึงว่าคุณต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามยถากรรมนะคะมันไม่สามารถที่จะเป็นอย่างนั้นปล่อยเขาเดินจากคุณไปแล้วให้เขามีความสุขของเขาไปเถอะค่ะเพราะยังไงผู้หญิงคนนี้เขาก็คงจะไม่กลับมาหาคุณอีกแล้วนะคะเพราะเขามีความสุขและเขามีความเป็นแม่แล้วก็มีความเป็นแม่ศรีเรือนที่อยู่กับตัวเขาเสียด้วยนะคะต้องปล่อยเขาไปและอย่ายุ่งกับเขา เพราะเขาดีเกินไปค่ะเขาดีเกินไปสำหรับคุณคุณเทียบเขาไม่ติดเลยและอย่าไปข้องเกี่ยวข้องแวะกับเขาอีกความดีคุณใช้ไปหมดแล้วความโชคดีคุณใช้ไปหมดแล้วแล้วคุณตอนนี้ตัวตนคุณเป็นความหลอกลวงพอมันเป็นความหลอกลวงปุ๊บเนี่ยคุณจะไปยุ่งกับผู้หญิงคนนี้ซึ่งเป็นแบบแม่ศรีเรือนเป็นแม่ที่ดีเป็นคนที่มีความสุขเป็นคนที่แฮปปี้แล้วมีฐานะที่มั่นคงแล้วคุณจะไปยุ่งกับเขาทำไมคะคุณต้องปล่อยเขาไปแนวทางของคุณคุณต้องปล่อยเขาไปอย่าไปจองเวรจองกรรมกับเขาคุณจะละลานกันไปตลอดอย่างเงี้ยคุณอย่าไปละลานเขานะคะผู้หญิงคนนี้เขามีบุญนะคะไม่ใช่เขาไม่มีบุญตอนนี้นะคะเขามีบารมีที่สูงกว่าคุณแล้วการที่เขาอยู่แบบทำบุญอยู่แบบจิตใจดีจิตใจงามเขายกระดับจิตใจเขาเขาไม่ต่ำไม่ตมเขาสูงอะแล้วคุณยังรังควานเขาไม่เลิกอย่างเงี้ยกรรมนั้นมันจะสนองคุณแนวทางแก้ไขหยุดรังควานผู้หญิงคนนี้ซะอย่าได้ยุ่งอย่าได้เอามาเทียบอย่าได้มาอนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคุณอย่ายุ่งกับเขาเนี่ยค่ะแนวทางแก้ไขสิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจคุณบอกว่าถ้าคุณผ่านเหตุการณ์พวกนี้ไปได้ทั้งหมดนะคุณจะไปทำบุญ ทำก่อนก็ได้นะคะเราแนะนำ ไม่ต้องคิดว่าให้มันผ่านเหตุการณ์ไปก่อนหรอก สิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจเนี่ยคุณได้6เหรียญมันคือการทำบุญคือการบริจาคทานคือการอยากไปที่คนจนๆจริงๆที่แห้งแล้งจริงๆที่แบบอยากไปจริงๆอ่ะคุณอยากไปจริงๆอ่ะคิดอยู่ในใจถ้าฉันผ่านตรงนี้ไปได้ฉันจะไปอย่าเพิ่งคิดคุณไปก่อนเลยค่ะตรงไหนที่เขาจนๆพอคุณไปทำบุญซะเรียบร้อยแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะคะบุญกุศลจากหนักมันจะกลายเป็นเบาและให้ทำให้เยอะๆหน่อยการที่ทำด้วยจิตนะคะทำด้วยจิตบอกเงินไม่มีเนี่ยเพราะว่ามันกำลังมีคดีมีนู่นมีนี่อยู่อะไรเงี้ยเงินไม่มีทำด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์อันอยากให้อันอยากไปถึงตรงนั้นอันอยากไปช่วยตรงนั้นไปดูไปแลไปส่องนะคะว่าคนไหนเขามีอะไรที่เราพอช่วยได้มั้งไหมลองดูนะคะอย่าอยู่ไปวันๆหายใจทิ้งไปวันๆแล้วก็บอกว่าประเทศชาติไม่ดีประเทศชาติไม่ดีช่วยกันสิคะถ้ามันไม่ดีตรงไหนคุณรู้ตรงไหนอ่ะคุณไปช่วยเลยค่ะลงไปเลยค่ะหรือแรงกำลังเราไม่พออย่างเงี้ยเราบอกเลยค่ะตรงนั้นไปบอกผู้ใหญ่บ้านไปบอกกำนันไปบอกปลัดไปบอกเนี่ยไล่ขั้นไปเลยไปบอกเลยค่ะเขาทำให้หมดแหละเพราะว่าเขากินเงินของหลวงกินเงินของแผ่นดินเขาต้องทำงานให้ประชาชนมีความสุขแต่เขาจะทำยังไงมันแล้วแต่ท่านท่านนั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นเราช่วยกันนะคะช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยเดี๋ยวบ้านเมืองเราก็สงบค่ะมันเริ่มจากรากหญ้าไงคะ เริ่มจากรากหญ้านะคะปลูกมันค่อยๆปลูกมันค่อยๆบั่นพรวนดินรดน้ำเดี๋ยวต้นไม้เนี่ยสักวันหนึ่งมันก็โตขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันต่อแสงสว่างเนี่ยไปเถอะค่ะเราช่วยกันคนละไม้คนละมือไปทำประโยชน์ให้กับบ้านกับเมืองแผ่นดินที่เราอยู่แผ่นดินที่เราเกิดเถอะนะคะ ทุกคนทำได้ค่ะคนเราเนี่ยนะ มองแต่ตึกอะเห็นตึกสวยงามทุกคนมองตึกสวยงามแล้วก็ชมตึกนั้นนะว่าสวยว่างามทุกคนจะเห็นเหมือนกันหมดแต่น้อยคนนักที่จะเห็นเสาเข็ม ใช่ไหมคะ เสาเข็มเนี่ยมันลึก แล้วมันหยั่งให้ตึกเนี่ยอยู่แล้วทุกคนชื่นชมกับมันเนี่ยค่ะ ทำให้ออร่านึกถึงตลอดเลยต่อไปเลยค่ะคุณทำบุญแล้วเป็นยังไงคุณได้ใบสรุปเนี่ยเป็น8ถ้วยให้คุณเนี่ยปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างละทิ้งและเปลี่ยนแปลงตัวเองสมัยให้หมด เพราะว่าณวันนี้คุณจะแทบจะมองไม่เห็นทางเลยว่าคุณจะทำอะไรได้บ้างเพราะคุณใช้กุศลผลบุญของคุณไปหมดแล้วเมื่ออดีตต่อไปนี้คุณจะต้องรับความลำบากที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะสิ่งที่คุณเคยไม่ซื่อสัตย์สิ่งที่คุณเคยลักเคยขโมยคุณจะได้รับกรรมจากตรงนี้ไปเต็มๆเลยนะคะทางออกของคุณเนี่ยก็คือคุณคิดในใจว่าถ้าคุณรอดไปได้เนี่ยคุณจะทำบุญแต่ออร่าแนะนำคุณก่อนว่าให้คุณไปทำบุญซะก่อนที่ออร่าบอกไปแล้วนะคุณตั้งใจฟังถ้าคุณฟังแล้วไม่เข้าใจนะให้คุณฟังหลายๆ ครั้งนะคะหลายๆ ครั้งวนกลับไปวนกลับไปจนคุณได้ปัญญาจากคลิปนี้แล้วคุณไปแก้ไข ออร่าเชื่อถ้าคุณจะหลุดพ้นคุณต้องเจอทางนั้นแต่ถ้าคุณยังไม่หลุดพ้นคุณจะรู้สึกว่าพูดมากน่ารำคาญ ไม่ฟังหรอกจะไปฟังทำไมเป็นใครก็ไม่รู้อย่างเงี้ย คุณก็เชิญนะคะทางใครทางมันออร่ามาแค่แนะนำให้คุณฟังเท่านั้นเองบทสรุปออร่าก็พูดให้แล้วแนวทางแก้ไขออร่าบอกให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นออร่าก็บอกให้เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นชาวมีนที่ดีอยู่แล้วไม่ต้องกังวลนะคะคุณจะดียาวไปเลยแล้วคุณรอบคอบนะคะชาวมีนที่ดีอยู่แล้วคุณรอบคอบและใจเย็นๆนะคะคุณไม่ต้องกลัวทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในไพ่ออร่าทั้งหมดนะคะไม่ต้องกลัวนะคะว่าสิ่งใดที่คุณกำลังคิดอยู่ในใจเนี่ยมันจะไม่เป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างที่คุณคิดตลอดเลยค่ะคนดีนะคะคนดีคนกล้าหาญจะเป็นอย่างที่ออร่าทำนายไว้ ส่วนคนขี้ลักขี้ขโมยไม่ซื่อสัตย์สุจริตคุณต้องมาเจอคลิปนี้นะคะเพราะนั้นออร่าฝากคลิปนี้ไว้ด้วยตอนนี้ออร่าก็จบคำทำนายของชาวราศีมีนณบัดนี้นะคะเพราะฉะนั้นออร่าฝากทุกๆท่านนะคะคำในคลิปแต่ละคลิปอาจจะไม่สุภาพอาจจะไม่น่าฟังอาจจะไม่ลื่นหูแต่ออร่าขอให้ทุกคนใช้จิตภายในเนี่ยฟังประโยชน์จากมันเถอะค่ะมันมีประโยชน์มันเป็นแสงสว่างที่ออร่าตั้งใจมอบให้ทุกๆท่านเลยที่ต้องการแสงสว่างนั้นๆนะคะฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณนะคะ